สำหรับคนขยัน ไม่ว่าจะเวลาไหนเวลาไหน ยังทำงานคือเก่าครับ เอาอะไหล่มาส่งดึกดื่นเที่ยงคืน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เอาของมาลงให้ ทำงานคือเก่า เว้ย คนยังมาดูมามันให้ เกินคนอีหลีอยู่นี่ครับ ในร้านนี่เกินคนครับ เป็นร้านซ่อมเล็กๆ แต่คุณภาพไม่เล็กนะครับ หันมามองมุมนี้ครับ โอ้ เนื้อย่าง เครื่องดื่มครับ เต็มสตรีมเลยนี่ โอ้ เราบ่อยากเข้ากล้องนะ โอ้
ต้องขออนุญาตก่อนนี้
มีนะบ่ มีส้มผักเสี้ยนพอได้กินแกล้มบ่ ป๊าด เมนูเด็ดเลย เบิ่ง
พวงนม พวงนม
พวงนม ย่างพวงนม ที่เด็ดเลยครับเนี่ย สายดื่มเขารู้กันดีครับ แต่คันบ่ดื่มคือผมนี่มั่วอย่างเดียว จักแซ่บบ่แซ่บก็ไปมั่วนำเขาอย่างเดียว อ้ายชายผมนี่ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดน มาดึกดื่นเที่ยงคืนก็ปลุกประตูกินเหล้าคือเก่าล่ะ ของแท้เนาะ ดีกรีนพาไป อ้าวยก เขาบ่ได้ว่าเหล้าเด้อ้าย
บ่หมาย
ไผ
โอ้ มันจะไปฆ่ากินมัน
ครับ อันนี้คือน้ำสมุนไพรไทย กลั่นกรองออกมา โอ้ <laughs> กินหน้าตาคืออีหลีเลย
แก้ว
ปวดแข้ว
กินน้ำแข็งแล้วมันจะซีดเลยนะ
อ๋อ เห็นปะ คันมามุมนี่มันสิได้คอนเทนต์อยู่ตลอดเด้
เฮ้ย ห้ามถ่าย ห้ามถ่าย
ห้ามถ่าย ห้ามถ่ายเด้อ ปานนังลุงโทนี่ล่ะ ห้ามถ่าย ห้ามถ่าย
กินถ่ายจนมันเครื่องกลมแล้ว
<laughs> มันก็นานมากแท้พวกนี้ อะไร โอ้ย
ที่โปเล็ก
มันจะมาทำฉันนะ
ฉันเป็นคนสวย
ฉันเป็นคนสวย
นี่
ไหน
เนี่ย เล็กมาก
เออ
กินแต่ไอติม
เออ ไปกินอาหารญี่ปุ่นเลยไปนำได้ไอติมเขา
กินเขา
โอ้ย หาขวางเลยว่ะ
สาวเราไปกิน KFC เลย
บ่ ลูกสาวกิน KFC มาแล้ว โอ้ มันก็กินยกใหญ่อยู่เด้น่ะ น้องพาวน่ะ
ไม่ได้ไปกินไอศกรีม
<laughs> ข้อยก็ว่ามันไปกินไอศกรีมแล้วนะ เอา
น้อยกินแต่
หาขวาง